ก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ยังอยากจะซื้อเพิ่มอีกเยอะ
อยากจะซื้อ ถ้ามีปัญญาซื้อมันดีอยู่แล้ว มันไม่ตายนะคะ มันมีแต่เพิ่ม
ๆ แล้วอยากจะถามว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้คนรุ่นม้าอยากซื้ออสังหาริมทรัพย์นะตอนนั้น
ถ้ามีปัญญาซื้อมันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอยู่เองหรือว่าจะซื้อเก็งกำไร
อืม
ถ้าคนที่มีทุนทรัพย์เยอะ ช่วงนั้นก็กว้านซื้อบ้านซื้อที่ดินกัน ปัจจุบันที่เขามีบ้านเยอะที่ดินเยอะ เขาซื้อรุ่นนั้นนะคะ เพราะมันไม่แพง
อืม
แต่ถ้าม้ามีทุนทรัพย์เยอะม้าก็ซื้อมากกว่าปัจจุบันนี้อีกหลายเท่าที่เคยซื้อไว้
ก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ยังอยากจะซื้อเพิ่มอีกเยอะๆ
อยากจะซื้อ ซื้อณปัจจุบันนี้ณเวลานี้ปีนี้ก็ยังอยากจะซื้อ
อืมก็ยังรู้สึกว่าอสังหาริมทรัพย์มันก็ยังเป็นสิ่งที่ยังน่าลงทุนอยู่
น่าลงทุนมันไม่ตายนะคะ มันมีแต่เพิ่ม
HouseWhattt Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าใจวงการอสังหาแบบไม่ขายของแต่ขายความจริงใจค่ะ